โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแห่งความเกรียนนะครับผมก็อยู่กับผมพี่ไม้เช่นเคยนะครับ ที่ผมหายไปนาน ในรอบ 7-8 เดือนนะครับผมกี่เดือนวะ7 เดือนที่ผ่านมาโอเคประมาณสัก7 เดือนแล้วเนาะ เพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลาได้ทำคลิปด้วยแหละแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมอะเป็นคนที่แบบ คิดคอนเทนต์อะไรไม่ออกเนาะบางทีผมก็อยากได้แบบคอนเทนต์เกมบ้างอะไรบ้างแต่ผม ก็คิดว่ามันคงไปไม่รอดหรือว่าไม่ work นั่นเองครับผมแต่ผมจะมา วันนี้ผมจะมาคอนเซปต์ของผมก็คือ การที่ผมจะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวแห่งเชียงใหม่ ครับผม ก็คือ การแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ที่มี 10 อันดับอันหลักๆเลย อันดับผมจะไล่จากอันดับที่ 1 ลงไปเลยนะครับผมจะไม่รีรอที่จะเปิดอันดับ 1 เลยเมื่อก่อนเราแบบเปิดอันดับ 10 ขึ้นมาใช่ไหมแต่เราอันนี้เปิดอันดับ 1 ลงไปเลยครับผม อันดับที่ 1 ครับผมผมแนะนำเป็นวัดพระธาตุดอยสุเทพทำไมถึงเป็นวัดพระธาตุดอยสุเทพผมวัดพระธาตุดอยสุเทพเป็นวัดที่คู่บ้านคู่เมืองเชียงใหม่ของเรามายาวนานมากครับผมตั้งอยู่บนยอดดอยสุเทพนะครับผมนอกจากนี้ยังมีบันไดนาคราช7เสียนนะครับผมทอดยาวขึ้นไปเป็น300ขั้นนะผม และเจดีย์ทองทรงเชียงแสนนะครับเป็นศิลปะล้านนาทั้งที่มีความงดงามครับผมเป็นอีกทั้งเป็นพระธาตุที่ประจำของ คนที่เกิดปีมะแมนะครับผมตามคติความเชื่อของล้านนานะครับ สำหรับการขึ้นไปสักการะพระธาตุดอยสุเทพนะครับผมนักท่องเที่ยวที่สามารถเดินทางแบบ คนปกตินะผมก็เดินขึ้นบันได300ขั้นได้เลยครับผมแต่สำหรับคนที่ขี้เกียจหรือว่าคนที่แบบโอ้ไม่อยากเมื่อยขาไม่อยากล้านะผมก็เราที่นี่ก็มีบริการลิฟต์ครับผมให้ขึ้นลงดอยสุเทพได้ครับผมระหว่าง ตี 5:30 ถึง 1 ทุ่ม 30ครับผม และก็อย่าพลาดไปชมวิวของเมืองเชียงใหม่ที่มีจุดชมวิวของพระธาตุดอยสุเทพนะครับ มี วิวที่สวยมากครับผม สามารถมาท่องเที่ยวกันได้ครับผมวัดพระธาตุดอยสุเทพครับผม เราเดินทางมาถึงอันดับที่2ผมอันดับที่2ผมจะแนะนำเป็นดอยอินทนนท์นะครับผมดอยอินทนนท์เป็นดอยที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะครับผมมีความสูง จากน้ำทะเลนะครับผมเป็น 2,565 เมตรเลยทีเดียวนะครับผมจึงทำให้มีสภาพอากาศที่หนาวเย็นนะครับผมช่วงนี้ก็มีอากาศที่แบบ มีให้ได้เห็น2เลขบ้างแล้วคือมาแต่เลข 10 องศาให้เห็นเลข 9 องศาก็ยังมีแล้วครับผมตอนนี้ แล้วก็ เราก็สามารถเข้าไปที่แบบเส้นทางชมธรรมชาติครับผมกิ่วแม่ปานนะครับผมตอนนี้เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าไปชมได้นะครับก็คือแบบเดินเส้นทางแบบสวยมากครับผมมีทิวทัศน์ภูเขาซับซ้อนนะครับผมแบบประกันตามากครับผมสวยสวยมากแล้วก็ชมทะเลหมอกได้ใน ตอนเช้าครับผมมีชมพระอาทิตย์ขึ้นเนาะ ถ้าใครขึ้นไปตอนเช้าๆก็สามารถแบบมองเห็นพระอาทิตย์ขึ้นได้เลยครับผมวันสักตีห้าครับผมตีห้าถึงนู่นนะครับออกสักวันตีสามตีสี่น่าจะถึงแล้วครับ อันดับที่3ของผมนะครับผมผมจะแนะนำเป็นประตูท่าแพนะครับผมประตูท่าแพเป็น standard ของนักท่องเที่ยวนะครับผมแต่ผมจะแนะนำไปช่วงวันอาทิตย์ครับผมเพราะว่ามีถนนคนเดินนะครับ ถ้าประตูท่าแพก็เป็นแลนด์มาร์คแห่งหนึ่ง อีกหนึ่งแห่งของจังหวัดเชียงใหม่ครับผมใครก็ตามที่ไปแวะถ่ายรูปเช็คอินที่นั่นก็ได้นะครับมีนกพิราบให้แบบกอแกะมากมายอันที่จริงก็คือไม่ควรมีนกพิราบนั่นแหละเป็นพาหะนำโรคนะแต่ก็ยังคง คอนเซ็ปต์ signature ก็คือมีนกพิราบผมมีคนคอยให้อาหารนกพิราบนะ มีการถ่ายรูปคู่กับนกพิราบอะไรแบบนี้ครับผม อันดับที่4ก็เป็น ถนนนิมานนะครับผมถนนนิมานคงคอนเซปต์ก็คือ ถนนที่ ว้าไปต่างประเทศได้ครับผมก็คือมีแบบสถานที่แบบ เยอะแยะมากมายที่แบบคล้ายกับ มีทั้งของญี่ปุ่นเนาะมีทั้งของยุโรป มีสไตล์ตกแต่งเหมือนยุโรปนะครับผมที่ซอยนิมานนะครับผม มีกาแฟให้ดื่มมีร้านนู่นร้านนี่โอมีมากมายครับผมมีร้านเคฟด้วย ร้านเค้กดิมีเบอร์เกอร์ไอศกรีมโอ้เสื้อผ้าแฟชั่น มีหลายอย่างมากผมก็ลองไปชมกันได้ครับผม เรามาเดินทางอันดับที่5กันผมอันดับที่5ผมแนะนำเป็น ดอยม่อนแจ่มนะครับผมดอยม่อนแจ่มมีอะไรดีมีอะไรสวยนะครับผมดอยม่อนแจ่มเป็นสถานที่ยอดฮิตของชาวเชียงใหม่เลยก็ว่าได้ครับผมมีทั้งฤดูหนาวนี่เป็นน่าจะมีดอกไม้นะครับผมดอกไม้ที่ขึ้นเฉพาะหน้าหนาวนะครับผมม่อนแจ่มเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตของ คนทุกที่นะครับผมก็คือมาเที่ยวเชียงใหม่ก็ต้องมาเที่ยวม่อนแจ่มครับผม มีอากาศที่หนาวเย็นมากช่วงนี้ครับผมมีหมอกมีเมฆหมอกมีดอกไม้ที่สวยงาม ต้องมาชมกันสักครั้งครับผม เป็น จะมาค้างคืนก็ได้ครับผมมีสำหรับแบบโฮมสเตย์ด้วยนะครับโฮมสเตย์มีหลายโฮมสเตย์มากลองไป จับจองที่พักกันได้เลยนะครับผม สนับสนุนการท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ครับผม อันดับที่6ผมแนะนำเป็นแกรนด์แคนยอนนะครับผมแต่แกรนด์แคนยอนอยู่ที่หางดงนะครับผมแกรนด์แคนยอนมีอะไรดีผมก็ไม่รู้ไม่ทราบนะครับผมก็มีแค่มุมถ่ายรูปสวยๆ เป็นแนว adventure เบาๆนะครับผม เป็นที่ขุดดินของเจ้าของเพื่อไปขายเนาะแต่ก็มีปล่อยน้ำท่วมขังนะทำให้แบบค้า แบบมีความสวยงาม ในระดับหนึ่งครับผมมีเครื่องเล่นมากมายนะครับผม แต่ก็สวยดีนะครับ อันดับที่ 7 ผมแนะนำให้เป็นสวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ อยู่ที่ แม่ริมอำเภอแม่ริมครับผมก็คือถ้าเกิดว่าเรา จะไปม่อนแจ่มนะครับเราแวะผ่านหรือว่ามาชมที่สวน เศรษฐศาสตร์พระนางเจ้าสิริกิติ์ก็ได้นะครับ อำเภอแม่ริมครับผม เป็นแนวรักธรรมชาตินะครับผมมีทิวทัศน์สวยงามมี สะพานสูง นอกจากนี้ยังมีเรือนพีชทะเลทราย พันไม้น้ำเฟิร์นกล้วยไม้ไทยเป็นต้นไม้ อีกสิ่งหนึ่งห้ามพลาดเมื่อไปเดินเมื่อไปเที่ยวสวนพฤกษศาสตร์นะครับ ก็คือทางเดินลอยฟ้าซึ่งเป็นเส้นทางธรรมชาติของ เหนือแบบยอดต้นไม้เลยสูงน่าสูงที่สุดในประเทศไทยแล้วมั้งครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ ต่อมาด้วยอันดับที่8ครับผมอันดับที่8เป็นโครงการบ้านข้างวัดนะครับผมโครงการบ้านข้างวัดคืออะไร โครงการบ้านข้างวัดคือ เป็นไงเป็นที่ชุมชนเป็นคนรักศิลปะเนาะมีจุดเด่นคือบ้านกึ่งไม้กึ่งปูน11หลัง ที่ตัด แปลงเป็นร้านค้าต่างๆเสน่ห์ของที่นี่คือความเรียบง่ายบรรยากาศที่แบบสุดชิลนะครับเหมาะสำหรับคนที่กำลังหาแหล่งชิลๆแบบชิลเอาท์ เสพกับงานศิลปะเงี้ยครับแบบสมัยโบราณนอกจากนี้ร้านอาหารร้านกาแฟก็ยังอร่อยนะครับมีหมูสเต็ก แม่ปูนหรือ ครัวอะไร ครัวหลานย่า และมหาสมุทร และมหาสมุทรอ่ะและมหาสมุทร ที่นี่ยังมีร้านขายที่ของที่ระลึกผมงานฝีมืองานศิลปะเลยให้เลือกชมมากมายนะครับผม เอาไว้ตกแต่งบ้านเก๋ๆหรือว่าเป็นแบบเอาไว้ตกแต่งบ้านแบบสไตล์มินิมอลได้นะครับผม ก็ใครที่สนใจนะครับ ก็ไปสามารถเที่ยวชมกันได้ครับผมที่เชียงใหม่นะครับอันดับที่9ผมแนะนำเป็นวัดอุโมงค์นะครับผมวัดอุโมงค์ เป็นวัดที่เก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองของเชียงใหม่มามากกว่า700ปีเลยทีเดียวนะครับผมมีเอกลักษณ์สำคัญคือเป็นอุโมงค์ซึ่ง ข้างในสร้างสมัยพญา กือนางไอ สมัยพระนางไอ ซึ่งสร้างในสมัย พญากือนาง เพื่อถวายให้ ที่นี่จึงเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวมักมาเดินชมความสวยงามของวัดอุโมงค์นะครับผมที่ แล้วก็เป็นแบบ ยังมีที่ถ่ายรูปมุมเก๋ๆด้วยนะครับ ก็สามารถชมกันได้ครับผม อันดับที่ 10 อันดับสุดท้ายของเรานะครับผม เป็นสถานที่ที่ใครๆก็ต้องไปนะครับผม ถ้าไม่ไปคือไม่ได้นะครับผม มาถึงที่นี่แล้ว ก็คือ ดอยหลวงเชียงดาวนะครับผม โอ้โห ผมพูดถึงดอยหลวงเชียงดาวคือแบบที่ตอนนี้คนที่จับจองพื้นที่แบบโอ้โหเต็มแล้วครับผม ซึ่งหน้าหนาวนี้หาไม่ได้แล้วนะมั้ง ถ้าจะไปน่าจะไปเที่ยวแบบทั่วเที่ยวชมเดินธรรมชาติได้อยู่ ดอยหลวงเชียงดาวเป็นที่ท่องเที่ยวของเชียงใหม่อีกที่หนึ่งครับผม ขึ้นชื่อความสวยงามและความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติครับผม ความสูงก็เป็นอันดับสองเอยอันดับ3ของประเทศไทยครับผม สูงจากน้ำทะเล 2,275 เมตรเลยทีเดียวนะผม ก็ทำให้คนที่อยากขึ้นไปสัมผัสถึงความงดงาม ความเป็นธรรมชาติ อยากเห็น อยากชมหมอกนะ ชมหมอกเมฆหมอก ดอยหลวงเชียงดาวก็ยังมีโฮมสเตย์ แบบให้นอนพักครับผม โอ้โห นอนดูทะเลหมอกชิลกันเลยทีนี้ ผมแนะนำสุดๆครับผม ก็เป็นไงล่ะครับ เป็น 10 อันดับของผมที่คัดมาโดยเฉพาะให้กับคนที่อยากมาเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ในหน้าหนาวนี้เลยนะครับผม ก็ยังมีขาดสถานที่ท่องเที่ยวหลายๆอย่าง อย่างเช่นแม่กำปองเลย แม่กำปอง แต่ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เพราะว่าแม่กำปองเป็นพื้นที่ชุมชนขนาดเล็กเนาะครับ แล้วแถมช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่หน้าหนาว ก็คือมีคนที่ไปแบบ ไปถ่ายรูปกันเยอะมากครับผม รถติดมาก แล้วก็เป็นยังไงอะ โอ้ ช่วงนี้คือแบบรถติด คือขยับแทบไม่ได้ผม ที่จอดรถก็แทบไม่มีนะผม ถ้าจะไปก็คือไปช่วงแบบที่ ไม่ใช่วันหยุดนะผม หาโอกาสไปเที่ยวได้นะครับ ก็ยังมี เชียงใหม่ก็ยังมีดอยแม่โถนะผม ดอยแม่โถเป็นแบบสถานที่โล่งๆ เป็นภูเขาหัวโล้นนะครับ มีต้นไม้สัก 3-4 ต้นเงี้ยครับ ถ้าจะไปเที่ยวก็น่าจะไปเที่ยวสัก 6-7 โมงเงี้ยครับ หมอกกำลังดีครับผม อากาศกำลังดี ถ้าผมแนะนำนะ ก็สถานที่ท่องเที่ยวก็ยังมีอีกมากมายครับผม อาจจะเป็นคลองแม่ข่า หรือว่าจะเป็นสวนส้มนะครับผม สวนส้มที่ม่อนแจ่มนะครับ ถ้าใครไปเที่ยวม่อนแจ่มก็น่าจะแวะสวนส้มได้นะ โอเคครับผม ก็หลักๆก็จะมีเพียงแค่เท่านี้ครับผม ก็ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ